เมื่อปลายเดือนที่แล้วคุณสังกมาจำได้ไหมตอนที่พรรคเพื่อไทยคุณดนุพรบุญกันเนี่ยออกมาแถลงข่าวนะคะบอกว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยเดินหน้ามอบสัญชาติคนไร้รัฐกว่า 480,000 รายหลังกระทรวงมหาดไทยปรับเกณฑ์ใหม่ UN ก็ยกย่องว่าเป็นก้าวประวัติศาสตร์ของโลกเนี่ยเรียนบอกแล้วว่าเนี่ยภาพพาดหัวแบบนี้หรือพูดในทำนองนี้จะเกิดความสับสนนะคะเพราะเอาเข้าจริงเนี่ยคุณสิ่งที่รัฐบาลไทยกำลังทำเนี่ยไม่ใช่การเดินหน้ามอบสัญชาติคนไร้รัฐนะคะแต่จริงๆแล้วเนี่ยเรียนเพิ่งเห็นในเพจของพรรคเพื่อไทยเองเนี่ยก็เพิ่งมาปรับนะคะคือเขาใช้คำว่าเพิ่งเมื่อวานนี้เองนะเขาใช้คำว่าคืนศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ให้คนกว่า
อือฮึ
480,000 คนเล่าแบบนี้ก่อน
อืม
คือประกาศฉบับนี้เนี่ย เป็นประเด็นเมื่อวันที่ 29 มิถุนายนเพราะว่าเพิ่งมีผลบังคับใช้แต่มันมาจากมติครม. 29 ตุลาปี 2567 ในการปรับปรุงหลักเกณฑ์เพื่อเร่งรัดการแก้ไขปัญหาแก่ผู้ที่อพยพเข้ามาในราชอาณาจักรเป็นเวลานานฟังก่อนนะคะเดี๋ยวจะรู้ว่านานขนาดไหนนะคะแบบ 20-30 ปีเลยเนาะแล้วก็ร่นระยะเวลาการให้สถานะเนี่ย จากเดิมเนี่ยโอ้โหต้องพิจารณากับปี270 วันให้เหลือเพียง 5 วันนะคะกระบวนการมันก็จะเร่งรัดมากยิ่งขึ้นเริ่มจากดูว่าทำไมทางสหประชาชาติเนี่ยเขาถึงสนใจเรื่องนี้นะคะ UNHCR นะคะที่ทำหน้าที่ให้ความช่วยเหลือคุ้มครองแก่ผู้ลี้ภัยผู้พลัดถิ่นบุคคลไร้รัฐทั่วโลกเนี่ยซึ่งเป็นหน่วยงานของ UN เนี่ยก็มองว่ามันเป็นความมุ่งมั่นของรัฐบาลไทยในการแก้ปัญหามนุษยธรรมขจัดภาวะไร้รัฐเนาะแล้วก็ปลดล็อกศักยภาพให้การศึกษาให้การจ้างงานนะคะซึ่งประเทศไทยเนี่ยถ้าทำแบบนี้ได้เนี่ยก็ถือว่าโดดเด่นระดับโลกซึ่งตรงนี้เนี่ยแหละค่ะถ้าจะฟัง
อืม
คำอธิบายที่ชัดเจนนะคะก็ต้องฟังผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ดรุณีไพศาลพานิชกุลจากคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะคะอาจารย์บอกว่าคือเนื่องจากว่าพอพรรคเพื่อไทยแถลงเนี่ยคือสื่อก็ไปลงกันใหญ่เลยว่าแจกสัญชาติอะไรอย่างเงี้ยนะคะอาจารย์บอกอย่างนี้ค่ะว่ามันเป็นความเข้าใจผิดไม่ใช่แจกสัญชาติไม่ใช่ใครที่ไหนที่ไม่มีสัญชาติไทยเนี่ยก็จะได้สัญชาติกลุ่มเป้าหมายเนี่ยคือของมติครม. 29 ตุลาคม 67 เนี่ยนะคะไม่ใช่ใครก็ได้ที่ไม่มีสัญชาติไทย กลุ่มเป้าหมายของมติครม.นี้มี2กลุ่มค่ะคือคนที่เข้ามาอยู่อาศัยในไทยมานานแล้วซึ่งก็คือกลุ่มชนกลุ่มน้อยกลุ่มชาติพันธุ์19กลุ่มที่อยู่มาในไทยเนี่ยนานมากแล้วดิฉันเนี่ยหลายหลายครั้งพูดว่าเขาอาจจะอยู่มาก่อนที่อากงดิฉันเนี่ยอพยพมาอยู่ที่ประเทศไทยก็ได้นะคะคือต้องเข้ามาก่อน30กันยายนปี
อืม
2542 ก็คืออย่างน้อย 25-40 ปีแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยพวกเขาอยู่มานานกว่านั้นนะคะคือเป็นกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆโดยมีเงื่อนไขต้องมีเอกสารเลข13หลักที่กรมการปกครองออกให้อันนี้มี 340,000 คนนะคะที่เขาเรียกเลขหลักศูนย์อะไรอย่างเงี้ยคุณสังมาคงเคยได้ยินนะคะบัตรสีชมพูบ้างกลุ่มที่ 2คือเด็กที่ไม่ได้เกิดในไทยแต่เรียนอยู่เด็กที่พ่อแม่ทอดทิ้งคนที่ทำคุณประโยชน์กับประเทศไทยจำได้ไหมอย่างกรณีน้องหม่องอย่างเงี้ยที่เล่นเครื่องบินกระดาษค่ะเงื่อนไขก็คือต้องมีเอกสารบัตรประจำตัว13หลักโดยเอกสารนี้เนี่ยก็ต้องทำตั้งแต่ปี48ถึงปี54ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยคือกลุ่มคนเจเนอเรชันที่2ของลูกของกลุ่มคนชาติพันธุ์ที่เกิดในประเทศไทยโดยต้องมีเอกสารยืนยันว่าเกิดในไทยจริงอันนี้ก็จะมีเลข13หลักเหมือนกันฉะนั้นเนี่ยมันจึงชัดเจนว่าทำไม
ค่ะ อืม อืม
480,000 เพราะว่ากลุ่มแรกเนี่ยอยู่ที่ 300,000 กว่านะคะตัวเลขเนี่ย 340,101 คน แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มเจเนอเรชันที่2เนี่ย 143,525 คนฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องห่วงมันไม่ใช่ใครก็ได้แต่คนที่มีรายชื่อมีบัตรที่ทางการเนี่ยออกให้อยู่แล้วนะคะแล้วก็อย่างที่บอกว่าแนวทางไม่ใช่การแจกสัญชาติแต่คือให้คนเหล่านี้เนี่ยเข้าสู่กระบวนการยื่นคำขอเพื่อการมีสิทธิ์พำนักอาศัยถาวรในประเทศไทยตรวจสอบประวัติอาชญากรรมยาเสพติดแล้วก็มีเงื่อนไขอีก 6-7 ข้อนะคะไม่ว่าจะเป็นการ คืออยู่ในประเทศไทยนะคะมีชื่อในทะเบียนบ้านมีเลข13หลักไม่มีสัญชาติอื่นมีความจงรักภักดีกับประเทศไทยมีความประพฤติดีหากเคยได้รับโทษจำคุก5ปีต้องพ้นโทษไม่น้อยกว่า5ปีกรณียาเสพติดไม่น้อยกว่า10ปีเลยนะคะที่พ้นโทษมาแล้วนะคะแล้วก็เข้าสู่กระบวนการซึ่งบอกว่ากระบวนการเนี่ยมันจึงลดจาก270วันเหลือ5วันนะคะก็อย่างที่บอกว่าคืออาจารย์ดรุณีก็บอกว่าบางพรรคการเมืองเนี่ยรีบหาเสียงไปหน่อยมันต้องคือไอกระบวนการเนี้ยกว่าจะมาเป็นมติครม.เนี้ยค่ะคุณสังกมามันใช้เวลาตั้ง40กว่าปีเลยนะคะฉะนั้นเนี่ยคือการที่กลุ่มคนที่เข้ามาไม่นานหรืออะไรแบบนี้อันนี้เป็นไปไม่ได้นะคะแล้วก็การทำครั้งนี้เนี่ยก็อยู่ในกรอบของกฎหมายเพื่อสร้างสมดุลระหว่างความมั่นคงของชาติกับความมั่นคงทางมนุษย์นะคะแล้วก็อย่างที่สำคัญที่ทาง UN บอกก็คือมันปลดปล่อยศักยภาพทางเศรษฐกิจด้วยนะคะเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยคนเหล่านี้เนี่ยไม่สามารถเข้ามาช่วยในการดำเนินทางเศรษฐกิจได้เลยเพราะคุณเดินทางไม่ได้นั่นเองนะคะและนี่ก็เป็นเรื่องเด่นเรื่องที่2ค่ะ